สวัสดีครับสำหรับเข้าสวนสไตล์เราวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาหาเรื่องทำอีกแล้วครับ สำหรับที่เห็นนะครับก็เป็นหมอนทองนะครับ ต้นนี้ครับ เป็นต้นที่เชิดหน้าชูตานะครับสำหรับสวนของเรานะครับโตที่สุดนะครับสำหรับที่เราซื้อมานะครับ ซื้อมาปลูกนะครับ ปีนี้ก็สองปีสองปีกว่านะครับสองปีครึ่งเดี๋ยวเราเช็คกันนะครับว่า อายุเท่าไหร่เราก็ลืมๆไปแล้ว นะครับเจ็ดเดือนสี่หกสี่นะครับ หกสี่เดือนสี่ สี่หกห้าสี่หกหก สี่หกเจ็ดก็ ประมาณสองปีกว่านะครับสองปี เหลืออีกประมาณสามเดือนนะครับ สามเดือนถึงสี่เดือนก็จะเข้าสามปีนะครับ สำหรับที่เห็นนะครับก็เป็นร่องรอยของการ ทาบกิ่งนะครับทาบกิ่งของต้น ต้นพื้นเมืองนะครับ ที่เราปลูกไว้นะก็ เขาได้ตายไปนะครับเขางามมากครับต้นพื้นเมืองนะครับโตไล่เลี่ยกันนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ถ้าเขาติดนะครับเขาจะโตมากกว่านี้แต่เขาไม่ติดนะครับไอ้ต้นพื้นเมืองก็ตายไปนะครับ ตายไปพอ พอเขาตายไปนะครับเราก็คิดหาวิธีนะครับ ทำอย่างไรนะครับเราจะขยายต้นนี้ได้นะครับมีสามสี่กิ่งนะครับเนี่ย สามสี่กิ่งตรงนี้ที่เขาแตกออกมามันจะอยู่ต่ำมากครับ เราก็เลยหาวิธีนะครับตอนนะครับ ตอนจะลากออกนะครับลากออกหมดเลย แล้วก็มีการแก้ปมนะครับมันเกิดปมขึ้นมานะครับเราก็ไปแก้ปม ทำให้รากเขาออกใหม่นะครับ พอรากออกนะครับเราก็ไปปลูกนะครับไปปลูกแต่ว่า รากเขาไม่ขยายนะครับรากเขาไม่ขยายก็ตายหมดนะครับตายหมด ตายหมดเลย หลังจากที่เราไปปลูกนะครับ หลายต้นแล้วครับที่เราตอนไปแล้วไปปลูกแล้วก็ไม่ ไม่ฟื้นเลยครับแล้วก็ตายไป สำหรับ กิ่งนี้นะครับก็ทำพร้อมกันนะครับ ซึ่งเขาออกรากนะครับแต่ว่าเขาขยายรากไม่ได้นะครับเราก็เลยเอาดินมาใส่นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับก็จะ ลองมาดูรากเขานะครับถ้า ถ้ารากเขาถ้ารากเขาเดินนะครับ เราก็จะแก้ใหม่อีกรอบนึงแต่ถ้ารากไม่เดินนะครับตอนนี้ก็คงต้อง ต้องยอมนะครับยอมให้เขา เอากิ่งนี้นะครับเจริญเติบโตต่อไปนะ แต่ก็ไม่อยู่ต่ำมากเกินไปนะครับแต่จริงๆแล้วก็อยากจะเอาออกนะครับเพราะว่า เราอยากได้กิ่งนี้นะครับไปขยายพันธุ์นะ ไปปลูกต่อแต่ถ้าเขาไม่ออกรากก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ก็เกิดปมนะครับเนี่ยเกิดปมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะมาแกะดูกันว่า รากเขาจะเป็นยังไงครับวันนั้นมาแกะออก หน่อยนะครับเอามือสะกิดสะกิดไปรากเขาขาดไปเลย แต่ถ้า ไม่ไหวแล้วก็คือต้องต้องเอา กิ่งนี้นะครับไว้แล้วก็จะตอนกิ่งนี้แทน โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาแกะกัน ครับทีนี้นะครับเราก็มาลองแกะกันดูนะครับ จะดูรากเขานะครับ แก้ไปสองรอบแล้วครับ ครั้งแรกก็ออกนะ เอามือสะกิดวันก่อนนะครับ ขาดแล้วครับ แล้วก็คงจะไม่ไม่ทำต่อแล้วครับ ก็จะต้องเอากิ่งนี้นะครับ ให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนะ ก็ต้องเอาไว้นะครับกิ่งนี้ รากเขาขาดหมดเลยครับวันนั้นวันนั้นเอามือสะกิดขาดหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้นะครับ เนื้อเยื่อของเขานะครับ ที่ผมตอนไว้นะครับ เขาก็จะ ลามมาหากันแล้ว ตอนนี้ก็ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ กิ่งเขาเลยเจริญเติบโตแล้วก็งามไปแล้ว แล้วเราก็จะไม่เอา ไม่ตอนเขาแล้วก็คือปล่อย เราจะเอากิ่งนี้ไว้นะครับ จริงๆแล้วก็อยากได้กิ่งตอนนะครับ เพราะว่า งบหมดนะครับ งบน้อยครับ ก็เลยต้องขอตอนกิ่งนี้แทนนะเพราะยังไงแล้วนะครับ อนาคตข้างหน้าก็ต้องตัดอย่างเงี้ยตัดตัดออกนะครับ ตัดออก ก็จะเหลือแต่ด้านปลายครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาตอนก่อนนะ ตอนนี้เราก็ขูดเนื้อเยื่อเขาออกหมดแล้วครับ แล้วก็เตรียมดินนะครับ ที่เรา ผสมน้ำยาระเบิดรากนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ ก็ได้แก่ เครื่องดื่ม ชูกำลังนะครับ กะปินะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ เนี่ยในน้ำน้ำในนี้ที่เราผสมไว้ เป็นชุดระเบิดรากนะครับ ก็ในคลิปหลายๆคลิปนะครับ ที่เขาทำให้ดูนะครับ แล้วก็เอาตามเขาเลยครับ จริงๆแล้วต้องใช้ใช้ตุ้มนะครับทำ ใส่ถุงพลาสติกแล้วครับแล้วก็มัดนะอันนี้เราไม่ได้เตรียมมานะครับอันนี้ ก็ทำแบบง่ายๆแล้วครับ ไม่ยุ่งยากซับซ้อนอะไร นี่ขี้เกียจเดินไปเอากาบมะพร้าวนะครับเพราะความขี้เกียจของเรานะครับ ก็เลยเอาหญ้าแห้งหญ้าแห้งแทน ติดไม่ติดไม่รู้นะครับ ขอให้ได้ลองทำนะ เป็นการทดลองไปในตัวนะครับ ก็ตอนได้หลายต้นแล้วครับอย่างนี้ แต่ก็เอาไปปลูกก็ตายหมดแล้วแต่เราก็ ไม่ยอมแพ้นะครับเหมือนกับทุเรียนที่เราปลูกในสวนเนี่ย ตายก็หลายรอบครับ ปลูกก็ปลูกใหม่ก็เยอะ ได้ดีก็มีบ้างครับตายก็เยอะ ก็จะปลูกใหม่อีกเยอะนะ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการตอนง่ายๆครับวันนี้ ก็จะเอากิ่งนี้นะครับให้เขาเจริญเติบโตต่อไปนะครับ ไม่เอาละกิ่งนี้เพราะว่าเราตอนแล้วมัน ไม่ได้ผลนะครับรากเขาออกนะครับเราเอามือไป ไปสะกิดครับไปแกะออกนะครับรากเขาหลุดหมดเลย หลุดหมดเลยก็ตอนนี้ก็ไม่เอาแล้วก็คือตอนนี้เขาขยาย ขยายเซลล์นะครับมาติดกันนะ แล้วตอนนี้ก็เจริญเติบโตงามไปเลยครับตอนนี้ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการเข้าสวนของเราในวันนี้นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับเข้าสวนสไตล์เรานะครับได้มีคลิปดีๆนะครับเกี่ยวกับ การเกษตรนะครับเกี่ยวกับการทำอะไรก็ตามนะครับที่อยู่ในสวนของเรานะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นนู้นก่อน นี่เขาเพิ่งตัดต้นมะม่วงไปนะ นี่เขาฟื้นแล้ว